อยู่กันที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ไหน
เที่ยวนัดชิวรีสอร์ทอ้อไม่ใช่แลผาคาเฟ่
ฮะ เลผาคาเฟ่เนาะ นี่ครับอากาศก็จะประมาณนี้แล้วก็บรรยากาศ นี่เลยครับ ไอชิวจัด เดี๋ยวเราสั่งสั่งอะไรไปนะ
พิซซ่า
สั่งพิซซ่าเนาะ
หน้าทะเล
พิซซ่าหน้าทะเล
คั่วกลิ้ง
แล้วก็
คั่วกลิ้งหน้าทะเลก็ซอส
โคกิ โอเควันนี้ก็จะพาไปที่เลผาคาเฟ่เนาะไปดูกันเลย โอเคระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะตอนนี้โอเคตอนนี้ก็ข้ามทางจะข้ามทางรถไฟเนาะข้ามทางรถไฟเดี๋ยวก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยมากนะครับเป็นป่ายางอุโมงค์ป่ายางเนาะเป็นภาพที่ว่าเก็บออกมาแล้วสวยมากครับเพื่อนๆก็สามารถแวะมาถ่ายรูปกันได้เนาะ หลายคนก็มาถ่ายรูปกันบ่อย ทางจุดนี้ก็จะชันหน่อยเนาะก็ก็จะถึงถึงที่หมายแล้วก็เป็นทางที่ชันหน่อยแล้วก็จะมีแบบว่าข้ามลำธารน่าจะเป็นลำธารนะไม่ใช่คลองผมว่า มันเล็กไปหน่อยถ้าเป็นคลองมันต้องใหญ่กว่านี้เนาะเราขึ้นไปแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเดี๋ยวข้างบนก็จะเป็นโค้งหักศอกเนาะโค้งหักศอกเดี๋ยวระวังรถสวนเข้ามาด้วยนะก็ระวังระวังหน่อย ก็เป็นทางที่ สนุกครับขี่สนุกนะครับสำหรับสายวิบากนะครับแต่ว่าของผมนี่เป็นสายสปอร์ตนะ ก็ก็ขับได้นะครับทางนี้ก็โอเคแต่ขึ้นเนิน สูงหน่อยนะครับ โอเคใกล้ถึงแล้ว นี่เราก็มาถึงจุดหมายกันแล้วนะครับ จะเป็นจุดหมายตรงนี้ก็เป็นแลผา เป็นแลผาคาเฟ่นะครับแลผาคาเฟ่ก็จะมีพวกพี่ๆเขาก็อยู่เหมือนกันครับก็น่าจะเป็นกลุ่มเอ่อกลุ่มเที่ยวทริปทั่วไปนะ โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Wichay KM เช่นเคยเนาะวันนี้เดี๋ยวจะพามาที่ ลงไปดูข้างล่างกันเลย ก็จะมีพวกพิซซ่าแล้วก็ พวกน้ำอะไรต่างๆเนาะพิซซ่าก็ถ้าใครอยู่หาดใหญ่ก็สามารถสั่งได้เนาะที่ร้านพี่จุดเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้แล้วก็ สามารถทักไปหาแกได้เนาะโอเคไปไปเที่ยว ก็จะมีแบบว่าพวกศาลาอะไรแบบนี้เนาะศาลาแล้วก็ซุ้มแล้วก็ต้นไม้ล้อมรอบ ก็ โอเค โอ้ชั่วคราวนะครับ ครับ เราก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่แล้ว ไอชิวจัด เดี๋ยวเราสั่งสั่งอะไรไปนะ
พิซซ่า
สั่งพิซซ่าเนาะ
หน้าทะเล
พิซซ่าหน้าทะเล
คั่วกลิ้ง
แล้วก็
คั่วกลิ้งหน้าทะเลก็ซอส
พวกกิน
ของลุง อืม อืม ได้อยู่จริงๆ
เรียนเพื่อนตอนนี้เรามาถึงจุดที่ว่า จะลงไปลำธารเนาะเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างดูว่าจะมีอะไรเนาะผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันเดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่าง อากาศดีมากเลยนะครับเดี๋ยวถ้าว่างๆใครๆก็สามารถมาเที่ยวได้ครับ ถ้าเดินไม่ดีนี่อาจจะตกลงไปข้างล่างก็ได้ครับเพื่อนๆก็เดินระวังนะครับ
<laughs> No, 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 no.
สูงใช้ได้เลยนั่นนี่ โอ้ สูงใช้ได้เลยนั่นนี่
<laughs> No, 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 no.
โอ้อากาศก็ได้ได้กับเบตงเลยนะเนี่ย ได้ได้กับเบตงเลยนะ เดียวต้องมีตั้งร้านเป็นร้านเอ่อพวกขายพิซซ่าแล้วก็ ขาย น้ำ น้ำปั่นอะไรแบบนี้น้องพิซซ่าน้ำปั่นแล้วก็พวก ของกินเยอะแยะเลยแล้วก็บรรยากาศก็ดี ไปมาเที่ยวกันได้นะครับ
No, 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 no.
เสื้อเปียกแล้วนะครับขึ้นมาจากข้างล่างเมื่อกี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะ ยังไงก็ลาไปก่อน